สวัสดีค่ะ นักเรียนป สาม ที่น่ารักของครูทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูมะยงชิดอีกแล้ว ในรายวิชา นาฏศิลป์ไทยตระแรง อ่าและในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง ภาษาท่า อ่าแล้วก็ใครอยากรู้ว่าภาษาท่าคืออะไรคะครูมะยง ภาษาท่าเนี่ย ทำไมต้องมีภาษาท่า มีแค่ภาษาพูด ภาษาเขียนอย่างเดียวได้ไหม ภาษาท่าคืออะไร และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยวันนี้ครูก็จะมาบอกให้นักเรียนรู้แบบสั้นๆ ง่ายๆ แบบได้ใจความ ภาษาท่าของเราก็คือ อันนี้คือครูพูดถึงภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะคะนักเรียน ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ของเราก็คือภาษา ที่ใช้ท่าทางแทนคำพูด เช่น ตัวอย่างเช่น คุณครูรักนักเรียนคนนี้จังเลยป สาม เนี่ยครูรักดาด้าอ่าดาด้าป สาม ครูรักดาด้าแต่ครูก็จะไม่พูดว่าครูมะยงชิดรักดาด้าแต่ครูจะใช้ภาษาคำว่ารักแทนคำพูด ถ้าเกิดครูรักครูรักดาด้าจังเลย อย่างนี้คือมันก็คือภาษาแบบตะมุตะมิใช่ไหมคะนักเรียนแต่ถ้าเป็นภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยคำว่ารักก็คือท่านี้อ่าท่านี้ก็ใช้แทนคำว่ารัก ครูมะยงเนี่ยรักดาด้าจังเลยอ่าต่อไปเราจะไม่บอกว่าเราจะไม่พูดกันแล้วนะเราจะใช้ภาษาท่าทางนาฏศิลป์นี่แหละบอกรักคุณพ่อคุณแม่บอกรักเพื่อนโอเคไหมคะแล้วภาษาท่าทางนาฏศิลป์มีมากมายหลายท่าถ้าเกิดเรารู้ว่าภาษาท่านั้นใช้ท่าทางยังไงแต่เพื่อนอีกคนไม่รู้สามารถเป็นโค้ดลับได้ไหมนักเรียนสามารถเป็นโค้ดลับได้ถ้าเกิดเราคุยกับเพื่อนเป็นภาษาท่าอ่ะเธอเราเนี่ยโกรธ โกรธจิ้งจกจังเลยเพื่อนชื่อจิ้งจกเนี่ยเธอเราโกรธจิ้งจกจังเลยแต่เราจะไม่บอกเนี่ยจิ้งจกฉันโกรธเธอจังเลยนะแต่เราจะใช้ภาษาท่าจิ้งจกอ่ะเดี๋ยวครูจะสาธิตท่าโกรธให้ดูว่าท่าโกรธยังไงท่าโกรธคือ อ่า โกรธจิ้งจกจังเลยฉันโกรธจิ้งจกจังเลย เห็นไหมคะและครูจะบอกเทคนิคสำคัญหรือ ทริคเล็กๆน้อยๆว่าภาษาท่าเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับการสื่อความหมายทางสีหน้าด้วยท่าทางถ้าเกิดครูบอกว่าครูรักครูรักดาด้าใช่ไหมลูกแล้วครูทำหน้าอย่างเงี้ยอย่างนี้ครูแสดงท่าทางรักออกมาไหมคะ ครูทำท่ารักแต่สีหน้าครูทำไมครูเศร้าครูไม่ไหวแล้วครู ไม่ได้รักดาด้าครูโดนบังคับให้รักอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้รักต้องทำยังไงคะหน้าตาต้องมีความสุขยิ้มแย้มเพราะว่าความรักก็คือความรู้สึกที่เรามีดีๆให้แก่กันโอเคไหมคะคือความรู้สึกดีที่เรามีให้แก่กันก็รักก็คือครูก็ต้องทำหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใส สายตา สายตาสำคัญนะคะ นักเรียนอาสายตา สายตามีความสุข สายตารัก และวันนี้เราจะมาเรียนภาษาท่าด้วยกันทั้งหมด กี่ท่า กี่ท่า สี่ท่า อ่ะ วันนี้ทุกคนต้องได้ภาษาท่าทั้งสี่ท่านี้แล้ว ไว้เป็นโค้ดลับไว้คุยกับเพื่อน โอเคไหมคะ อ่ะ ท่าแรกเรามาเริ่มกันด้วยท่า ท่าอะไร คุณแสดงท่าทางอะไรอยู่ตอนนี้ ท่าโกรธถูกต้อง มีใครทายถูกหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะ ท่าโกรธ ท่าโกรธเนี่ยสีหน้าครูต้องเป็นยังไง ไม่พอใจ สีหน้าต้อง ไม่ยิ้ม อ่ะ แล้วมือเรามาด้วยกว้ากันที่มือ อ่ะ ทุกคนชูมือซ้ายขึ้นมา ชูมือซ้าย มือซ้ายใช่ไหมคะ จีบ เราเรียนเรื่องจีบไปแล้ว มือซ้ายจีบหงายอยู่ที่สะดือ อ่ะ ทุกคนมือซ้าย เอาใหม่ ชูมือซ้ายขึ้นมา จีบหงายไว้ที่สะดือ โอเคไหมคะ การจีบก็คือหาข้อมือให้หมด เห็นไหมคะ หาข้อมือเข้าหาตัวให้หมด จีบหงายที่สะดือ ยกมือขวาขึ้นมา มือขวาแบ อ่ะ แบอย่างนี้ แบเหมือนครู แบ โอเคไหมคะ แล้ววางไว้ที่หลังหู หลังหูหู อันนี้คือหูของเราใช่ไหมคะนักเรียน วางไว้ที่หลังหู อ่ะ เราจะได้ท่านี้ขึ้นมาแล้ว ใครไม่ทัน เดี๋ยวครูทวนให้อีกหนึ่งรอบ ทุกคนยกมือซ้ายขึ้นมา โอเคไหมคะ ทุกคนยกมือซ้ายหรือยัง จีบหงายไว้ที่สะดือ จิ้มไว้ที่สะดือของเราเลย จับสะดือ สะดือของเราอยู่ไหน จีบหงายไว้ที่สะดือ มือขวายกขึ้นมา แบมือ ขอเงินพ่อ ขอเงินแม่ โอเคไหมคะ แบมืออย่างนี้ อ่ะ แบมือ คุณแม่ขอเงินหน่อยค่ะ ซื้อขนม อ่ะ แบมือ แล้ววางไว้ที่หลังหู เห็นใบหูของเราไหมลูก อันนี้คือใบหู แล้วก็วางไว้ที่หลังหู เสร็จแล้วยืนตัวตรง แล้วถูหูพร้อมถูหลังหูพร้อมกันสามครั้งไป หนึ่ง สอง สาม แล้วดึงลงมา โอเคไหมคะ ครั้งที่สามก็คือดึงมือลงมา อ่ะ ไป เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ได้หรือยัง แล้วครูจะเอียงฝั่งที่มือครูอยู่หลังหู ก็คือตอนนี้มืออะไรคะ มือขวา ครูก็เอียงขวา โอเคไหมคะ ถูกี่รอบ สามรอบ เก่งมากไป หนึ่ง สอง สาม โอเคไหมคะ ถูแล้วอีกหนึ่งอย่างพร้อมกับกระทืบเท้าขวาครั้งที่สาม โอเคไหมลูก อ่ะ ถูแล้วพร้อมกระทืบเท้าขวาครั้งที่สาม อ่ะ ไป ถ้าโกรธ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สีหน้ายังไง โกรธอย่าลืม ตอนนี้ใกล้ครบแล้วนะ สีหน้าต้องรู้สึกโกรธ รู้สึกหงุดหงิด ต้องไม่ยิ้มนะ ไม่มีใครอมยิ้ม ไม่มีใครโกรธแบบนี้ลูก ไม่นะคะ ทุกคนต้องมีสีหน้าที่รู้สึกโกรธจริงๆ โอเคไหมคะ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกโกรธ เธอกินยางลบฉันทำไมเนี่ย ฮะ ทำไม ฉันให้ยืมยางลบแล้วเธอเอาไปกินทำไม โกรธ เพื่อนกินยางลบ อ่ะ ตอนนี้ทุกคนต้องจินตนาการว่าเพื่อนกินยางลบของเราเข้าไปสามก้อน โอเคไหมคะ แม่ซื้อให้สามก้อน ยืมเราไปกินของเราหมดเลยสามก้อน เรารู้สึกยังไง โกรธ อ่ะไป หนึ่ง สอง สาม พร้อมกันถูหูสามที ครั้งที่สามดึงมือลงพร้อมกับกระทืบเท้าขวา โอเคไหมคะ ไป หนึ่ง สอง สาม อ่า อันนี้คือท่าโกรธ โอเคไหมคะ ทุกคนเข้าใจท่าโกรธหรือยัง ผ่านไปแล้วหนึ่งท่า ท่าโกรธ ท่าที่สองคือท่า มีเพื่อนปสามอ่ะ แอบมาชอบเรา แล้วเราก็รู้สึกว่ารักเขา เพื่อนผู้หญิงด้วย เขารู้สึกว่ารักแบบเพื่อน อ่า ถ้า รัก ต่อไปถ้ารัก ถ้าเราจะไปบอกรักเพื่อน รักพ่อ รักแม่ เราจะไม่ส่ง mini heart ไม่ส่ง อ่า ไม่ส่งแบบนี้แล้ว และจะไม่พูดด้วย เราจะแสดงท่าทางทางภาษาท่า โอเคไหมคะ ถ้ารัก อ่ะ มากันเลย ถ้ารักให้นักเรียนนำมือ ซ้าย ทุกคนยกมือซ้ายขึ้นมา เห็นไหมคะ มือซ้ายทาบไปที่อก แบมือเหมือนเดิม ท่านี้จะมีการแบมือเหมือนเดิมนะคะ แบมือของเงินเหมือนเดิม มือซ้ายทาบไปที่อก ขวา แบบนี้ ยกมือขวา ทาบไปที่อก ซ้าย ไขว้กันแบบนี้ โอเคไหมคะ และกรีดนิ้วให้สวยงาม แล้วก็ก้าวขวา สีหน้ายังไงคะ ยิ้ม มีความรัก รู้สึกรัก รู้สึกถูกรัก อ่ะ ยิ้ม ท่านี้ง่ายไหมคะนักเรียน แล้วก็เอียงขวา ก้าวขวา โอเคไหมคะ ทุกอย่างขวามาเลยนะคะ ก้าวขวา เอียงขวา โอเคไหมคะ ยิ้ม อ่ะ ท่ารักใหม่ ยกมือซ้ายขึ้นมา ตอนนี้แบเงิน แบ แบ แบมือ ขอเงิน โอเคไหมคะ สองมือเลยนะ อ่ะ ยกมือซ้าย ทาบไปที่ ไหล่ขวา ยกมือขวา ทาบไปที่ไหล่ ซ้าย ก้าวขาซ้ายมาข้างหน้า เอียงขวา ยิ้ม มีความรักถูกรัก ดูสีหน้าแววตาครู อ่า ท่านี้คือท่า รัก จบไปแล้วกับท่า โกรธและท่า รัก ผ่านไปแล้วสองท่า ท่าที่สามคือท่า ดีใจ ท่าดีใจ เราจะไม่ ไม่แล้ว แต่เราจะมีท่าดีใจอ่ะท่าดีใจทำยังไง ยกมือซ้ายขึ้นมา จีบ คว่ำ และชี้มาที่ปากของเรา เอานิ้วชี้จิ้มมาที่ปากของเราเลย อ่ะ เอาใหม่ ยกมือซ้าย มือซ้ายอยู่ไหนคะนักเรียน จีบคว่ำ แล้วนิ้วชี้จิ้มมาที่ปากของเรา อ่ะ แล้วมือขวายกมือขวา จีบไว้ที่สะดือเหมือนเดิม เอียงมอง เอียงขวามอง เมืองจีบ ถ้าดีใจต้องยังไงคะนักเรียน ก็ยิ้ม ดีใจก็ต้องรู้สึกยิ้มไม่ได้ดีใจแล้ว ดีใจจังเลย คุณแม่ให้เงินมายี่สิบบาท ได้ไหม ไม่ได้ ดีใจเราก็ต้องแบบ มีความสุขยิ้ม อ่ะ ถ้ายิ้มใหม่ มือซ้าย ชูมือซ้ายขึ้นมา จีบคว่ำ แล้วนิ้วชี้จิ้มมาที่ปาก พร้อมกับมือขวา จีบไว้ที่สะดือ โอเค อันนี้ท่ายิ้ม ท่ายิ้มสอง ยิ้มทำได้สองกรณีก็คือ อีกมือนึงมือขวาเป็นจีบส่งหลัง อ่า อันนี้ก็คือท่ายิ้ม ดูแววตาครูยิ้ม มีความสุข อ่า แค่นี้เลย ผ่านไปแล้วกี่ท่าคะ ท่าแรกคือท่าอะไรทบทวน พูดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ท่าโกรธ ท่าที่สองคือท่า รัก ท่าที่สามคือท่า ยิ้ม ดีใจ ได้หมดเลย อันนี้คือยิ้ม ดีใจ ท่าสุดท้าย ดีใจ ตรงข้ามกับท่าอะไร ดีใจแล้วต้องเสียใจ ถูกต้อง ดีใจแล้วต้องเสียใจ เสียใจที่วันนี้คุณพ่อไม่พาไปว่ายน้ำ เสียใจเหลือเกิน ต่อไปแล้วก็ถ้าเสียใจ เราก็จะไม่ร้องไห้ฟูมฟายอีกแล้ว เราจะทำภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ถ้าเสียใจหรือถ้าร้องไห้ได้หมดค่ะนักเรียนมันใช้ด้วยกันได้อะดีใจร้องไห้ เอ้ยเสียใจหรือว่าร้องไห้อะถ้าร้องไห้เราต้องมีการทำอะไรเกิดขึ้น น้ำตาทำไมน้ำตามาแล้วนะ น้ำตาไหล แล้วเราต้องทำการเช็ดน้ำตาจำไว้เลยถ้าเรา ทำท่าร้องไห้หรือท่าเสียใจ เราต้องเช็ดน้ำตาอ่ะมือซ้าย ยกมือซ้ายขึ้นค่ะนักเรียน แล้วเอานิ้วชี้ของเราเนี่ย มาแปะไว้ที่หัวตาด้าน ขวา หัวตาขวานะคะอ่ะเอาใหม่ มือซ้าย เอานิ้วชี้ แตะที่หัวตาด้านขวา แล้วนิ้วที่เหลือกรีดให้สวยงามโอเคไหมคะ แล้วมือขวาเนี่ยจีบ ไว้ที่สะดือเหมือนเดิม แล้วก็สะอื้นพร้อมเช็ดน้ำตา สะอื้นยังไงคะ ร้องไห้ต้องแบบ เช็ดน้ำตาเช็ดอีกข้างหนึ่ง สะอื้นไป ไป อ่ะถ้าเป็นท่านิ่งครูก็จะทำอย่างนี้แล้วก็ทำหน้าตาเศร้าๆ สมมุติว่าคุณพ่อไม่พาไปว่ายน้ำแล้วเราจะทำยังไงคะไม่ร้องไห้แล้วนะแต่เราจะทำแบบ คุณพ่อไม่พาหนูไปเลย อ่าโอเคไหมคะจบแล้วเรื่องภาษาท่าวันนี้เราเรียนด้วยกันกี่ท่าทวนอีกรอบ สี่ท่า ภาษาท่าทางนาฏศิลป์วันนี้เราเรียนด้วยกันสี่ท่าคือหนึ่งท่า โกรธสองท่า รัก สามท่าดีใจ สี่ดีใจหรือว่ายิ้มสี่ก็คือท่าร้องไห้หรือว่าเสียใจ อ่ามาฟังการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างขึ้นให้นักเรียนดูนะคะในคลิปแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปภาษาท่ามาคนละหนึ่งท่า ภาษาท่าอะไรก็ได้ในสี่ท่านี้ที่ครูสอนไปวาดรูปมาคนละหนึ่งท่าเช่นครูวาดรูปอ่ะดีใจ ยิ้ม แชร์อ่ะครูก็จะเขียนว่าวาดรูปแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครูก็จะเขียนว่า ท่าอะไรท่ายิ้ม หรือท่าดีใจแค่นั้นแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งเหมือนเดิมโอเคไหมคะลูกสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนกับนักเรียนชั้นป สาม ค่ะบ๊ายบาย